กราบสวัสดีมิตรรักนักเตะกันทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Blitz Error ครับเจอกันอีกแล้วครับสวัสดีวันอังคารนะครับวันนี้ผมจะมารีวิวนะครับร่างไฮไลท์นะครับจากกิจกรรม Treasure Link นะครับก็จะเป็น กระดานสีชมพูครับ Special Treasure Link นั่นเองนะครับผมสำหรับใครที่เลือกมานะครับ ได้แล้วลองมาดูกันครับว่าการเอาไปเล่นจริงจะเป็นยังไงนะครับผมกับลีโอเนล Messi แล้วก็ lamine Yamal นะครับผมนักเตะจากยะลานั่นเองนะครับ สำหรับบางคนที่เลือกมาแล้วนะครับผมไม่ต้องเสียดายนะครับผมคิดว่าการ์ดรูปแบบการ์ดนั้นก็สวยดีนะครับทุกคนเป็นการ์ดเหมาะกับการสะสมมากนะครับผม แล้วก็ยังมีบางคนนะครับผมที่เลือกกระดาน เป็นกระดานสีส้มแล้วก็จะเป็นกล่องสุ่มล้วนๆนะครับผมบางคนสุ่มได้80 ครั้งบางคนสุ่มได้เกือบ90 ครั้งก็มีหรือเปล่านะแต่ว่าก็ยังเกลือได้เหมือนกันนะครับบางคนบอกว่า80 กล่องยังไม่ได้เลยพี่ไม่ต้องเสียดายนะครับผมคลิปนี้มาดูกันครับว่าจะเป็นยังไงกันบ้างครับผมกับการเอาไปเล่นจริงนะครับผม ลองรีวิวทั้ง2ตัวไปพร้อมกันเลยนะครับผม และเช่นเคยนะครับผมร่วมเป็นส่วนหนึ่งของการเติบโตของช่องด้วยมือคุณเองครับ1ไลค์1การแชร์1การติดตามครับผมพร้อมแล้วไปลุยกันเลยครับผมฝั่งเราจะได้เคบอลก่อนนะครับผม มาดูกันครับว่าจะเป็นยังไงครับกับ2ร่างนี้ครับ lamine Yamal และก็ ลีโอเนล Messi ครับผมตอนนี้ lamine Yamal ได้บอลแล้วครับผมเลี้ยงไปทางข้างครับผมโอ้โหเลี้ยงดีมากครับผมแล้วลูกนี้ก็โยนเข้าไปครับ cross เข้าไปแล้วก็โขกลูกนี้เฉียวเสาไปครับผมประมาณ1/4ไมครอนนะครับเปเล่ไม่เข้าครับลูกนี้ เอาละครับฝั่งตรงข้ามก็ได้บอลแล้วครับตอนนี้ กำลังปั้นเกมอยู่ครับผมจ่ายกันไปทำชิ่งกันไปมานะครับผม สำหรับค่าพลังนะครับของลีโอเนล Messi ครับผมก็ สามารถดัน speed acceleration นะครับไปถึง90ได้นะครับ แล้วก็โดดเด่นในทางลูกโค้งครับลูกโค้งอยู่ที่95นะฮะ และจังหวะนี้ครับผมโอ้สกัดมาได้อยู่ครับผมของเราเกมรับยังโอเคอยู่ครับผม ครับ lamine Yamal ได้บอลครับจ่ายมาที่ลีโอเนล Messi ครับผม dribble เข้าไปเรื่อยๆครับผม dribbling ไปแล้วก็จ่ายไปที่เปเล่ครับเปเล่ชิ่งมาที่ลีโอเนล Messi แล้วก็ยิงลูกนี้ หลุดหรือเปล่าโอ้แล้วก็บิดนี่ครับผมโอ้ ไม่มี Blitz Curler ครับผมแต่ว่าค่าพลังลูกโค้งครับอยู่ที่95นะครับผมนี่ฮะ ปั่นดีเหมือนกันนะครับผมอาจจะไม่ถึงขั้น Blitz Curler แต่ก็ใช้ได้ครับผมเป็นประตูแล้วครับ1-0นะฮะ จังหวะเมื่อกี้มีติดขัดนิดนึงแต่ก็ยังซ้ำจนเข้าได้นะครับโอ้ฝั่งตรงข้าม โอ้อะไรกันเนี่ย มัวแต่คุยครับโอ้โหฝั่งตรงข้าม ตีลูกเสมอมาได้เฉยเลยครับผมน่าจะเป็นลูกสูตรนะครับผมอ่ะไม่เป็นไรครับผมมาลุยกันต่อครับตอนนี้1-1ครับผม lamine Yamal ส่งให้เบนไวท์ครับผมเบนไวท์สะดุดยอดหญ้าแล้วก็ยังกลับมาได้ครับผมชิ่งไปทาง lamine Yamal แล้วก็ส่งไปครับผม เลโอเนล Messi ได้บอลอีกครั้งครับผมโยนมาที่เบนไวท์และเบนไวท์ cross โอ้ cross ไม่ทันครับผมลูกออกหลังเส้นไปฮะ ส่วน lamine Yamal นะครับร่างนี้ก็จะได้เปรียบในการ dribble นะครับ dribble ดีมากนะฮะ แล้วก็ความเร็วก็ เร็วอยู่พอสมควรนะครับผมแต่ยังไม่ใช่ร่างที่เร็วที่สุดนะฮะ ดิฟดีมากนะครับ แล้วก็มีความเร็วครับผมโอเคสำหรับปีกเลยครับผม บอลมาเข้าทางของเปดี้ครับเปดี้จะซัดเลยหรือเปล่าครับลูกนี้ โอ้โห โดนสกัดมาได้นะครับผมโอเค ไปกันต่อครับ ฝั่งนั้นก็พยายามตีกลับไปได้ครับ ตอนนี้1-1ครับผมกำลังเข้มข้นเลย lamine Yamal ครับได้บอลอีกครั้งครับโอ้โหเลี้ยงเหนียวอยู่พอสมควรครับ แต่ว่าก็โดนสกัดได้นะ โอเค ลูกนี้ครับผมโยนบอลยาวครับผมดูว่า ทางฝั่งตรงข้ามจะเน้นการโยนบอลยาวเหมือนกันนะครับผมโยนลูกโด่งนะครับ เดี๋ยวเราก็ต้องลองเลียนแบบบ้างนะครับผม สำหรับ gameplay ในภาคนี้ก็ค่อนข้างเล่นยากนิดหนึ่งครับผมสื่อสารกันไปเรื่อยๆนะครับผม เนี่ย พยายามชิ่งมาครับผมตอนนี้หลุดมาแล้วครับผมเลโอนัล Messi ชิ่งมาที่ lamine Yamal แล้วก็ มีกระตุกนิดนึงครับผมตกใจครับผมแล้วก็ชิ่งให้เบนไวท์เบนไวท์ได้ลูกแล้วลูกนี้ต้อง cross แน่นอนครับ cross over crossing แล้วก็ โอ้ เข้าไปแล้วครับผมโอ้ยเกือบจะไม่เข้าแล้วครับผมเมื่อกี้โอ้โหเปเล่ยิงคมมากนะครับผม <laughs> ลูกกระเด็นกระดอนนะครับไปโดนขาผู้รักษาประตูแล้วก็เข้าไปนะครับผมตอนนี้ขึ้นนำมาเป็น2-1แล้วครับผมตรงข้ามฝ่ายตรงข้ามโยนบอลยาวอีกแล้วนะครับผมลูกนี้โอ้เซฟไม่ได้ฮะฝั่งตรงข้ามเน้นการโยนลูกโด่งนะครับผมโอ้โหเซฟได้อย่างดีเลยนะครับผมโกนะครับโอลิเวอร์ขาดนะครับผมกระโดดเหมือนกบเลยครับ <laughs> นี่ถ้าเอาไปลงแข่งกระโดดสูงนะครับผมน่าจะโอเคเลยนะครับผมกระโดดเหมือนกบเลยครับผม และลูกนี้ครับผมไม่เป็นประตูครับผม ตอนนี้ก็ Messi ครับทำประตูนำไปก่อนแล้วนะครับผม lamine Yamal ยังไม่ได้ยิงสักลูกนะครับ แต่ก็อยู่ในตำแหน่งของปีกนะครับผมก็ อาจจะไม่ค่อยได้ยิงมากนะครับผมเน้นปั้นเกมโยนบอลให้เพื่อนทำประตูมากกว่านะครับผม ลูกนี้ครับผมซัดลงมาครับผมชุลมุนกันอยู่หน้าประตูแล้วก็โอ้โห โดน first time shot ไปนะครับ โอ้โหลูกเมื่อกี้เข้าได้ไงไม่รู้ครับ ตอนนี้2-2ครับผม ช่วงเวลาครึ่งแรกอยู่นะ ลูกนี้หลุดแล้วครับผมโอ้โหเปเล่ลูกนี้ว่าไงว่าไงโอ้โหยิงไม่เข้าครับผม น่าเสียดายจริงครับผม โดน แบ็คนะครับผมมาบังมุมยิงเอาไว้นะครับก็เลยยิงยากนิดหนึ่ง การเตะมุมภาคนี้ก็ค่อนข้างยากนะครับเดี๋ยวจะต้องไปศึกษากันอยู่พอสมควรครับ แล้วก็สำหรับเกมรับก็เปลี่ยนไปเยอะนะครับเบนไวท์ว่าไงโยนลูกนี้แล้วก็เพรดี้ซัดโอ้โหติดบล็อกครับผม lamine Yamal ครับผม พยายามจะแย่งบอลแต่ก็ยืนงงนั่นก็ยัง <laughs> ยืนนิ่งอยู่ครับ ยืนโกรยแข็งอยู่นะ <laughs> ลามิน ก็เพิ่งลงนัดแรกก็จะรวนๆนิดหนึ่งนะครับยังไม่เข้าที่ครับผม จบสกอร์ไปที่2-2 นะครับผม ก็ถือว่า สนุกเหมือนกันนะครับร่างนี้ไม่ขี้เหร่เลยนะครับผมเล่นได้ครับใช้งานได้จริงนะครับทุกคนไม่ต้องเสียดายนะฮะ ไปต่อกันครึ่ง2ครับ ใครที่เลือกกระดานสีชมพูมาแล้วนะครับผม Special Treasure Link นะครับผมถือว่าเป็นของดีเลยทีเดียวนะ ใช้ได้อยู่ครับทุกคนแล้วก็เหมาะกับการสะสมด้วยนะครับผม สำหรับสายฟรีนะครับผมก็อย่าขายทิ้งนะครับ เก็บเอาไว้นะครับผมสายเติมก็เก็บเอาไว้เถอะครับผม ลองเอาไปเล่นดูนะครับผมก่อนที่จะขายก็ได้นะครับผม สายเติมก็จะบอกว่าโอ้พี่กองหน้าผมขี่คอแล้วพี่ทีมเต็มไม่รู้จะเล่นตัวไหน เอ้าเข้าไปแล้วครับผม <laughs> นี่ครับผม ของฟรีก็เฟี้ยวได้ครับผม โดนไปอีกแล้วครับผมนี่ครับผม ดูภาพช้าอีกทีครับผมโอ้รอบนี้ไวมากครับปฏิกิริยาเร็วมากครับผม บล็อกบอลแบบน่าอัศจรรย์มากครับผมแล้วก็ซัดเข้าประตูไปนะฮะ ไม่ธรรมดานะครับ AI มันมีระบบ AI อยู่นะทุกคน ถึงค่าพลังจะไม่เวอร์วังนะครับแต่พี่โคแอบใส่ความเก่งมาในเรื่องของ AI นะฮะอัตรา reflex ในการ สกัดบอลโคตรเร็วเมื่อกี้ครับดูไม่ทันครับแล้วลูกนี้ก็หลุดแล้วครับเปเล่แล้วก็ โอ้โห ซัดไปอีกหนึ่งลูกครับผมโอ้โห มาดูสถิติกันครับผมเปเล่107นะครับผมยิงไป2ลีโอเนล Messi ครับผมร่าง100ครับค่าพลัง overall 100ยิงไป2เป็นไงล่ะ ถ้าเทียบสถิติเกมนี้นะครับผมสูสีกันเลยนะครับผม ต่างกันที่ overall ครับผม โอเคเลยนะครับผมไม่ได้อวยนะครับผมมันใช้งานได้จริงนะครับผม Messi ที่มีร่างอยู่100 หมื่น100มีหลายร่างมากครับ ดีทุกร่างครับผมว่าจับมาเล่นไม่มีผิดหวังแน่นอนครับ ตอนนี้พี่บ่าวก็หงอยเลยครับผมบอกว่าขอยิงบ้างเด้ <laughs> โอเคครับผมสนุกดีเหมือนกันนะครับเอาร่างนี้มายืนคู่กันนะครับผม lamine Yamal นี่เวลาถ้าได้บอลนะครับผมเลี้ยงบอลติดเท้ามากครับทุกคน เวลาเลี้ยงไปทางปีกรู้สึกว่าเล่นง่ายครับร่างนี้เล่นง่ายทั้งสองร่างเลยนะครับผม ก็เหมาะสำหรับมือใหม่อย่างยิ่งนะครับผม สำหรับใครที่มีร่างที่โหดแล้วก็ เอาไปลองเล่นขำๆก็ได้นะครับผมแต่สำหรับมือใหม่นะผมแนะนำเลยครับสองตัวนี้เล่นโคตรง่ายบอกเลยครับผม มันเล่นง่ายครับผม อีกอย่างหนึ่งเวลาที่เสียบอลนะครับเราก็จะไม่ต้องโทษว่าโอ้โห ตัวก็โหดทำไมเล่นกากอย่างนี้ พอเราใช้ตัว ที่ค่าพลังน้อยเราก็ไม่ค่อยคาดหวังกับมันมากแล้วเราก็จะเล่นแบบ เก่งแบบเกินเบอร์ประมาณนี้นะฮะ <laughs> ไม่รู้ใครเป็นหรือเปล่าครับผมมโนเอา <laughs> เนี่ยบัสโตนี่ครับบัสโตนี่ตอนนี้ก็ฟอร์ม A นะครับผมโอ้หลุดไปอีกแล้วครับเปเล่ โอ้โหโดนฟันไดโขกออกมาอยู่ครับผมฟันไดก็ตอนนี้จะมีร่างมาใหม่นะครับทุกคนเป็นร่างแจกฟรีถ้าใครสุ่มได้นะครับเป็น แพ็คที่เป็นPlayer of the Year หรือเปล่านะครับ ก็เป็นการ์ดที่นักเตะที่ทำผลงานมาดีโดยตลอดนะครับก็จะมีอยู่11ตัวในตู้นะครับสามารถทำภารกิจรับไปได้ตอนนี้น่าจะคนละ2ตัวครับทุกคนอย่าลืมไปทำกันนะครับผม ตอนนี้ฝั่งนั้นน่าจะหัวร้อนแล้วนะครับโดนนำไป2ประตูพยายามตีชิงแล้วก็ลูกนี้โอ้ยโดนแก้แค้นไปอีก1ลูกครับโอ้ ฝั่งนั้นก็ไม่ใช่ธรรมดานะครับผมโอ้โห ตอนนี้3ประตูกับ4ประตูครับฝั่งเราก็ stamina นี่ก็ลดอยู่พอสมควรฮะ โอ้ใช้งานได้ครับอ่ะเดี๋ยวลองเปลี่ยนตัวหน่อยนะ ใครเหนื่อยก็เอาออกไปพักบ้างนะครับพักกินน้ำกินท่ากันก่อนเนาะ ไหนๆเกมนี้ก็ชนะแล้ว พี่บ่าวบอกว่าเอ้ยเอากูไปพักทีกูเหนื่อยแล้ว อย่าเพิ่งลงอย่าเพิ่ง ไปพักครับเพราะว่า คลิปนี้ผมจะรีวิวคุณนะครับผมเลโอเนล Messi แล้วก็ lamine Yamal ครับอยู่ต่อครับไม่ให้ออกครับผมเลือด <laughs> ตอนนี้ stamina ลดนะครับผมเลือดจะหมดหลอดแล้วเนี่ย
Substitution on the field, number 13.
เหลือ15นาทีสุดท้ายครับผมมาดูกันต่อครับว่า จะเป็นยังไงครับผม เราจะชนะหรือว่าเขาจะตีเสมอครับลูกนี้ครับตัดสินกันแล้วนะครับผมตอนนี้พยายามบี้เข้ามาครับฝั่งตรงข้ามพยายาม press หนักเลยครับบุกหนักครับตอนนี้
Number 8.
โอ้โหออกข้างไปครับ
Number 7.
ยังทำอะไรกันไม่ได้ครับตอนนี้นักเตะหลายๆฝั่งก็มีการเปลี่ยนเข้ามาเติม นะฮะใครเหนื่อยก็เอาออกครับแต่ฝั่งเรายังไม่ออกครับผม ลุง Messi เรายังเล่นอยู่ครับผม lamine Yamal โอ้ลูกนี้โดนเบียด อ้าวฝั่งเรายังได้อยู่ครับผมเกือบเสียประตูครับ โอ้โหฝั่งตรงข้ามได้บอลนี่แล้วครับผมชิงมาลูกนี้ด็อกบายึกยักยึกยักโอ้โหเกือบครับผม เกือบโดนเกือบโดน แล้วก็จบไปครับผมชนะไปครับ4ประตูต่อ3ครับจากการทำประตูของลีโอเนล Messi ครับการ์ดไฮไลท์ค่าพลัง100ครับผม2ประตูแล้วก็ การ์ด epic นะครับผมในตำนานนะครับแบบคลาสสิกนั่นก็คือเปเล่ครับยิงไป2ประตูเหมือนกันครับผม เป็นไงกันบ้างครับผมหลังจากได้ดูนะครับรีวิว2ตัวนี้แล้วมีความคิดเห็นยังไงบ้างนะครับลีโอเนล Messi นะครับร่างแจกฟรีครับในกิจกรรม Treasure Link นะครับ Special กระดานสีชมพูนะฮะ แล้วก็ lamine Yamal ครับเป็นยังไงกันบ้างนะครับผมคอมเมนต์ใต้คลิปหน่อยนะครับผม สำหรับตัวเปรียบเทียบก็คือค่าพลัง 107 เปเล่นะครับผมก็ยิงเท่ากันเหมือนกันนะครับผม วันนี้ขอบคุณเพื่อนๆด้วยนะครับผมที่รับชมคลิปจนถึงตรงนี้ด้วยนะครับเดี๋ยวเราจะมาเจอกันใหม่ครับกับคลิปใหม่ที่ผมจะลงแล้วกันนะครับผมวันนี้ร่วมเป็นส่วนหนึ่งของการเติบโตของช่องด้วยมือคุณเองนะครับ1ไลค์1แชร์1การติดตามนะครับแล้วกลับมาพบกันใหม่กับคลิปหน้าแล้วกันครับคลิปนี้ลาไปก่อนนะฮะ สวัสดีครับ